ไปกันที่จังหวัดพะเยากับสถานที่ที่เขาเรียกกันว่าอัญมณีบนยอดเขา ก็คือวัดอนาลโยทิพยาราม หรือที่หลายคนจะรู้จักในชื่อ ดอยบุษราคัม
ชื่อเพราะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะฮะ จุดที่น่าสนใจมากเลยก็คือ วิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งที่อยากให้ที่นี่เป็นเหมือนกับอุทยานพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ศาสนสถานธรรมดาทั่วไป
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่า แนวคิดนี้เนี่ยมันถูกทำให้เป็นจริงได้ยังไง แล้วอะไรที่ทำให้สถานที่แห่งนี้มันพิเศษกว่าที่อื่นนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะคำว่าอุทยานพระพุทธศาสนาเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็น keyword สำคัญมากเลย คือมันบอกเราตั้งแต่แรกเลยว่า ที่นี่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแค่ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ถูกสร้างให้เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และการพักผ่อนทางจิตวิญญาณ ที่แบบธรรมชาติกับความเชื่อมันหลอมรวมกันจริง
เอาละครับ เรามาแกะดูรายละเอียดกันเลย ข้อมูลระบุว่าวัดนี้ก่อตั้งโดยพระธรรมวิสุทธิยานไพบูลย์สุมงคโล และที่สำคัญก็คือ ได้รับการยกสถานะเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี สังกัดธรรมยุติกานิกาย
ๆ ค่ะ
พอได้ยินว่าเป็นธรรมยุติกานิกายปุ๊บ ภาพแรกที่นึกถึงเลยคือความเคร่งครัดในพระธรรมวินัย
ใช่ค่ะ
ซึ่ง มันก็ดูเหมือนจะขัดกับภาพของอุทยานที่มันดูเปิดกว้าง ดูผ่อนคลายกว่าไหมครับ ความสมดุลตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ คือการเป็นพระอารามหลวงและสังกัดธรรมยุตเนี่ย มันคือการตอกย้ำถึงความสำคัญสถานะที่เป็นทางการของวัด
อืมครับ
เป็นการรับรองความถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย แต่ในขณะเดียวกัน วิสัยทัศน์ อุทยาน ก็เหมือนการทลายกำแพงทำให้คนทั่วไปรู้สึกว่าที่นี่เข้าถึงง่าย ไม่ได้น่าเกรงขามจนเกินไป
อ๋อ
มันคือการสร้างสมดุลที่ ชาญฉลาดมาก คือแก่นแท้ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ แต่เปลือกนอกนี่เปิดกว้างต้อนรับทุกคนเลยค่ะ
ความสมดุลที่ว่านี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่เรื่องสถานะของวัดกับวิสัยทัศน์อย่างเดียวนะครับ แต่สะท้อนออกมาในงานสถาปัตยกรรมด้วย
ค่ะ ยังไงคะ
จากข้อมูลที่เรามีคือ ที่นี่เต็มไปด้วยศิลปะที่หลากหลายมาก มีตั้งแต่พระพุทธรูปปางลีลา ศิลปะสุโขทัยองค์ใหญ่ ไปจนถึงเก๋งจีนที่มีเจ้าแม่กวนอิม และยังมีเจดีย์พุทธคยาจำลองจากอินเดียอีก มองเผินๆอาจจะดูเหมือน จับชายไปหน่อยไหมครับ หรือว่ามันมีความตั้งใจอะไรซ่อนอยู่ เบื้องหลังการจัดวางที่ดูเหมือนไม่เข้าพวกกันนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ คือถ้ามองในแง่ศิลปะบริสุทธิ์อาจจะดูขัดกันนิดหน่อย แต่ถ้ามองผ่านแว่นของอุทยานพระพุทธศาสนา จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ
ครับ
การผสมผสานนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก
อ๋อ เป็นความตั้งใจ
ใช่ค่ะ พระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยเนี่ยเป็นตัวแทนของพุทธศาสนาแบบเถรวาทที่เป็นรากฐานของไทย
ครับ
ส่วนเก๋งจีนและเจ้าแม่กวนอิมก็คือการยอมรับและโอบรับพุทธศาสนานิกายมหายาน และพอมีเจดีย์พุทธคยาจำลองอีก ก็คือการดึงเรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของศาสนาพุทธที่อินเดีย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วมันทำให้วัดอนาลโยไม่ใช่แค่วัดไทย แต่เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธจากทั่วโลกเลยค่ะ
เหมือนการสร้างพื้นที่ที่เป็นสากลในทางความเชื่อนั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงประสบการณ์ของผู้มาเยือนบ้างดีกว่า การเดินทางขึ้นไปบนดอยบุษราคำเนี่ยมีสองทางเลือก
ค่ะ
คือจะขับรถขึ้นไปตามถนนลาดยาง หรือจะเดินขึ้นบันได ผมนึกภาพตามเลยว่าคนส่วนใหญ่ยุคนี้ก็คงเลือกขับรถกันอยู่แล้ว
น่าจะอย่างนั้นนะคะ สะดวกกว่ากันเยอะ
ใช่ครับ การที่ยังคงมีทางเลือกให้เดินขึ้นบันได ที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและเวลา มันน่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แน่
แน่นอนค่ะ การมีทางเลือกสองทางนี้ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องความสะดวกสบายนะคะ การเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันเปรียบได้กับการจาริกแสวงบุญในสมัยก่อน ที่ทุกย่างก้าวคือการฝึกสมาธิ ความอดทน
ๆ อืม
เป็นการใช้ความเหนื่อยยากทางกายเพื่อชำระล้างจิตใจให้สงบ พอไปถึงยอดดอยแล้วได้เห็นวิวสวยๆของกวานพะเยาอยู่ข้างล่าง ความเหนื่อยทั้งหมดมันจะหายไปเลยค่ะ เหลือแค่ความสงบ ความรู้สึกอิ่มเอมใจ
เป็นรางวัลของการใช้ความพยายามสินะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่การขับรถขึ้นไปให้ไม่ได้ การมีทางเลือกนี้ไว้จึงเหมือนเป็นการรักษาคุณค่าของการเดินทางทางจิตวิญญาณเอาไว้
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าให้สรุปภาพรวมของวัดอนาลโยทิพยาราม จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ก็คงต้องบอกว่าที่นี่เป็นมากกว่าวัดที่สวยงามธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นผลลัพธ์ของการออกแบบที่คิดมาอย่างดี ที่ซึ่งวิสัยทัศน์ทางศาสนา ความหลากหลายทางศิลปะ และความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ถูกนำมาหลอมรวมกันเพื่อสร้างประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ ครบถ้วนและเข้าถึงได้ง่าย
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาสำหรับพวกเราทุกคน
ครับ
ในยุคที่ผู้คนต่างแสวงหาที่พึ่งทางใจ แต่ก็อาจจะไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบความเชื่อที่ตายตัว การสร้างพุทธสถานในรูปแบบของอุทยานที่เปิดกว้างและผสมผสานความเชื่อหลากหลายแบบเนี่ยจะกลายเป็นต้นแบบใหม่ของศาสนสถานในสังคมสมัยใหม่ ที่เน้นการเข้าถึงและให้ความสงบแก่ทุกคน โดยไม่แบ่งแยกหรือไม่ เป็นประเด็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยค่ะ